ครับผม
วราวุธชื่อชื่อเล่นอะไรเนาะเรา
ชื่อเบิร์ดครับ
ชื่อเบิร์ดเนาะเบิร์ดไอ จุดเนี้ยเว็บตัวเนี้ย
ครับ
เรามีหน้าที่ทำอะไร
หาลูกค้าครับ
หาลูกค้าคือชักชวนเป็น
ครับผม
ยิง ad เป็น ad นะเนาะ
เป็นยิง ad บ้างครับ
ยิง ad บ้างใช่ไหม
ครับ เข้าไลน์
แล้วบัญชีล่าสุดที่เขาโอนมาให้เราเนี่ยผู้ว่าจ้างเราเนี่ยเราพอรู้ชื่อไหม
ไม่รู้จักชื่อเลยครับไอ้บัตรชื่อบัญชีอะครับ รู้จักแต่ชื่อชื่อเล่นของคนที่โอนมาให้อะ
อ๋อตามตามที่เราชี้นี่เนาะ
ครับ
คือคือรู้อยู่แล้วเนาะว่า ใครหน้าตาคือทักกันทางไลน์มีเบอร์โทรด้วยเนาะ
ไม่มีเบอร์โทรก็มีไลน์อย่างเดียวครับ
ไลน์อย่างเดียว โอเคตามที่เราชี้นี่เนาะ
ครับ
อืม แล้วเราทำมาอยู่เนี่ย
ครับผม
ห้องเนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่ นานหรือยัง
เนี่ยครับเพิ่งเข้าสามเดือนครับ
ก็สามเดือน เฉพาะเราใช่ไหมสามเดือน
ครับเฉพาะผม
งั้นแสดงว่าคนที่อยู่ก่อนหน้าเราเรามาต่อมือหรือไงสัญญาเช่าไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเรา
มันมันมีอยู่พี่เขาอยู่ก่อนแล้วครับผมก็มาอยู่กับพี่เขา
อยู่ก่อนแล้ว
ครับ
สองคนนี้นะงั้นสองคนนี้อยู่นานเท่าไหร่เนี่ย
ผมเห็นแค่คนเดียวครับ
เห็นคนที่สองใช่ไหม
ครับผม
เห็นคนที่เห็นเราคือ
แต่ว่าคน คนแรกไม่เคยเห็นหน้าเลย
คนที่เห็นที่เห็นนี่คืออดิศักดิ์ไงเนาะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นคนจ้าง ครับผม
อดิศักดิ์นี่ใช่ไหม อ๋อ เว็บเว็บอะไรนะเว็บของเรา
เป็นวันหนึ่งหกแปด
เดี๋ยวนะเว็บ อออน อะไรนะ
อโอวันหนึ่งหกแปด
ออวันเนาะ
ครับผม
อวันหนึ่งหกแปด ดอท คอม นี่นะ
ครับ
เว็บอวัน หนึ่งหกแปด ดอท คอม เป็นคาสิโน พารวยกับกลุ่มรวมเล่นเกมสนุกสนุกนี่ใช่ไหม
ครับอันเป็นไลน์ที่ผมสร้างมา
เป็นไลน์แอดที่เราสร้างขึ้นมาสองตัวนี้
ดึงลูกดึงลูกค้า
ไอ ไอผู้กับไอเอกเนี่ยมันคือใคร เอกนี่คือคน
พี่เอกก็มาทำเหมือนผม
มาทำที่นี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่อยู่ที่นี่ครับ
แต่ทำแบบเราแบบเราคือชักชวน
แค่การนี่อยู่แล้ว
เราได้เท่าไหร่
เนี่ยก็คิดตามลูกค้าครับ
อ่าลูกค้าถ้าลูกค้าเติมเติมไปเท่าไหร่
ประมาณ
เติมครบสามร้อยก็ลง
เติมสามร้อยเนาะแล้วเราจะได้อยู่
ได้อยู่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยแล้วแต่
ได้หนึ่งร้อยสองร้อยแล้วแต่เคสใช่ไหม อ่าแล้วทุกครั้งใครเป็นคนจ่ายค่าห้องให้เราเนี่ย
นั่นแหละที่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 เปิดสลิปมาเมื่อกี้
ใครอ่ะพูดชื่อหน่อย
สลิปคือใคร
ที่ตัว
ผู้
ผู้ระเบิดขวด
ผู้ ผู้นะพอพานสระอุนะ
ครับ
อ่าผู้เนี่ย
ชื่อจริง
ไอ้ก้อนเหมือนอยุธยาได้ไง
ผู้นี่ชื่อจริงคือ
อันนี้ผมไม่รู้ชื่อจริงเลยครับพี่เอาตรงๆเลยครับ
ไม่ชื่อที่ว่าในสลิปอ่ะ
คนนี้ใช่ผู้ไหมวีรพงษ์เนี่ย
ใช่ครับไอคนรูปรูปเนี้ยที่คือ
อ่าเนี่ยนะผู้นะ
มันไม่ใช่แต่งเหรอ
อ่า ปุ๊ให้เงินเรามาเป็นเดือนหรือว่าเป็นยังไง
ไม่ไม่ใช่เหรอ
เป็นเดือนครับ
ปังนะ
ค่าห้องค่าไฟทุกอย่างปุ๊เป็นคนออกให้หมดใช่ไหม
ครับก็โอนมาให้แล้ว
เขาโอนมาให้แล้วให้เราจ่ายแต่เราต้องมีบิลให้เขาใช่ไหม
ก็
เหมือน
ส่งแล้ว
เหมือนในแชทนะ
เฮ้ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ย
อันนั้นที่
พบ
แปะในห้องน้ำอะครับที่ใส่
พบทรัพย์สิน
นะ
ใส่ด้ามไม้กวาด
ภาพรวมทรัพย์สินสูญหายมีหยังเสียหาย
เฮ้ยเอ็งบอกว่าเอ็งอยู่คนเดียวทำไมของเยอะไหมวะ
อ่าแล้วอ่ะดูตอนนี้ที่พวกพี่ค้นเนี่ยมีอะไรเสีย
โอ้
เสียหายไหม
ทุกเรื่องเลยหมดแม่ง
ไม่มีเนาะไม่มีทรัพย์สินเสียหายเนาะ
นี่เยอะเลยโอ้โห อาจารย์
ที่พี่ยึดที่พี่ยึดนี่ก็คือของที่เราใช้กระทำความผิดเนาะก็คือชักชวนเนาะน้องไม่เป็นไรนะครับ
โอเค
เนาะ